แบบนี้ครับสองชั่วโมงแห่งความมันครับเรามีนัดกันนะครับ สิบแปดนาฬิกาตรงเป็นต้นไปครับหลังเคารพธงชาตินะครับกับศึกเพชรยินดี นี่ครับคู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการพบกันระหว่างมานะชัยทีเด็ดเก้าเก้าเจอกับหนึ่งอำนาจ สิงห์นครแมทหรือว่าหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลครับอ่าก็คนเดียวกันเนี่ยแหละครับ เราดูประวัติของทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงมานะชัยทีเด็ดเก้าเก้าครับนายมานะชัยธนติกุลนะครับสิบเก้าปีจากนครราชสีมาหัวหน้าคณะผู้จัดการก็เฮียตีทีเด็ดเก้าเก้าครับคุณสรศักดิ์แซ่ตั้ง แล้วก็มีคุณโอม เอ็ม บี เค นะครับหรือว่าวันของโอม เอ็ม บี เค ให้การ ก็ไฟแดงนะครับประวัติไฟแดงกันต่อนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้าย่านสะพานควายครับนักชกในดวงใจก็ยอดมวยเลยครับก็คือซุปเปอร์แบงค์ศักดิ์ชัยโชติห้าสิบเก้า ครั้งชนะสี่สิบเอ็ดแพ้สิบสองแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับนายนราธิป ผาลิบุตรนะครับสิบแปดปีจากอำนาจเจริญครับหัวหน้าคณะก็หนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์มีเสี่ยหนุ่มนะครับเสี่ยหนุ่มที่นี่มวยไทยเป็นผู้จัดการแล้วก็มีพี่อึ่งอุบลคนรวยเพื่อนนะครับให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่ครับนักชกในดวงใจก็คุณหนุ่ยวารุณีสอเพลินจิตครับครูมวยของเขานั่นเองนะครับเจ็ดสิบครั้งชนะหกสิบแล้วก็แพ้สิบครั้งครับ
เอาละครับเริ่มยกแรกมานะครับเดินขยับเข้าหาเลยนะครับมานะชัยโอ้มาดูวงในอ๋อตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่นะครับมานะชัยนี่รูปร่างช่วงชกก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับกับหนึ่งอำนาจเดินขยับเข้าหาขวากับขวานะครับค่อยๆเบียดไปเรื่อยมีหมัดนำไปก่อนด้วยครับ
นี่เป็นคู่แรกที่รอคอยนะครับเชื่อว่าจะสร้างความสนุกตื่นใจให้ แม่ตื่นเต้นให้กับพี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศครับหน้าจอช่อง True for You ของเรานะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับเป็นน้ำหนักที่ตกลงชกกัน มุมแดงนี่มานะชัยนะครับซ้อมอยู่กับเฮียตีแหละครับมังกรสะพานควาย เป็นประเภทแข็งแรงเลยนะครับผลงานดีด้วยนะครับในช่วงระยะหลังครับมานะชัยทีเด็ดเก้าเก้า ฟอร์มล่าสุดนี่น็อกโล่เงินกลวยในเมืองยิมเพียงยกที่สองเท่านั้นนะครับ อ่าส่วนหนึ่งอำนาจจากอำนาจเจริญนะครับซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับจรัญสามสิบสี่ลูกศิษย์พี่อึ่งอุบลคนรวยเพื่อนแหละครับ ผลงานจริงๆก็ถือว่าร้อนแรงเหมือนกันนะครับเพราะว่าฟอร์มล่าสุดนี่ชนะน็อกเพชรอลังการคลุ้งโรงน้ำแข็งในยกที่สามเลยครับ
โอ้โอ้โอ้ทั้งคู่นี่แม่ฟอร์มหลังๆนี่ชนะน็อกเป็นว่าเล่นเลยครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตแจ้งรางวัลจากคาทัศน์นะครับรางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้ครับคาทัศน์จะมอบให้ สามพัน บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายในสามยก คาทัศพร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัศจัดให้ได้ไปต่อและท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์ครับขออนุญาตแนะนำนะครับรีไฟแนนซ์รถยนต์ต้องที่คาทัศจัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัศรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัศเป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า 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 ขอขอบพระคุณคาทัศครับ
เอาละครับเริ่มขยับเข้าหาเร็วขึ้นนะครับมานะชัยมีเตะขาแล้วก็สายลำตัวโอ้โหตวัดแข้งขวาเม็ดนี้นะครับมันยังไม่เต็มข้อแล้วครับ ดูว่าหนึ่งอำนาจเองก็ยังไม่รีบร้อนนะครับหมัดหน้านี้คอยแย่ลูกถีบทำลายจังหวะไปเรื่อยเลยครับเอาละครับแบบนี้ฉายแววแล้วนะครับสนุกแน่พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สอง
ผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายและในวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ จี เอส วี มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยังคงเดินเบียดเหมือนเดิมนะครับมานะชัย มีเตะเจาะยางแล้วก็หมัดนะครับสลับโอ้โหเน้นเหมือนกันนะครับแต่ละเม็ดนี่แรงๆมาดูว่าหนึ่งอำนาจก็พยายามจะขวางนะครับมีศอกสลับด้วยตีไม่ถนัดกรรมการชนินต้องแยกนะครับมาเริ่มกันใหม่นะครับเอามาดูกันนะครับ รับเยอะก็ไม่ดีนะครับหนึ่งอำนาจ
วันนี้มาดุจริงๆเลยครับทางด้านมานะชัย พยายามจะตัดเวทีให้แคบครับเดินชนเดินตื้อไปเรื่อยครับ อ่าประกบในครับตีได้ไหมทางด้านหนึ่งอำนาจก็ เนี่ยครับเก็บอาวุธไว้ก่อนครับ เพียงยกที่สองเท่านั้นนะครับผ่านไปหนึ่งนาทีอ่าซ้ายเจาะมาเจาะยางนี่เจาะแรงเลยนะครับอ่าในครับมีงัดศอกมา จะขวางขวางได้ไหมแม่ตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้ไม่ต่อเนื่องกรรมการแยกครับ
เออเออนี่ครับแหมศอกเริ่มฉวัดเฉวียนแล้วครับและกรณีถ้ามีแผลแตกนะครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันและนักชกที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางนี่รับไปถึง สามหมื่น บาทด้วยกันโอ้โหนี่ครับต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
หนึ่งอำนาจนี่ชกในเกมตั้งรับนะครับแต่ว่าสายหน้าถือว่าทำงานได้ดีนะครับแล้วก็มีจังหวะโอ้จังหวะดักบวกศอกนี่ถือว่าอันตรายมาดูกันมุมนี้แหละครับพยายามจะเบียดปล้ำในมานะชัยอาศัยความแข็งแรงความแข็งแกร่งนะครับปะทะไปเรื่อยเบียดไปเรื่อยนะครับดูว่าหนึ่งอำนาจเองก็หยุดไม่ได้เหมือนกันขยันโต้สายหน้านี่ถือว่ายังทำงานได้ดีครับ
พยายามจะเน้นซ้ายหน้าดีดครับ ใช้ฝีมือเลยนะครับหนึ่งอำนาจ ลูกศิษย์ของพี่อึ่งอุบลคนรวยเพื่อนครับมาโอ้ยบวกหมัด อ่ะตื้อตื้ออย่างเดียวครับมานะชัยอ่าหลังๆนี่ไม่ค่อยเกมยาวด้วยครับล่อคู่ต่อสู้นี่ไม่ครบยกมาหลายไฟแล้วครับ
นี่ ว่าวันนี้ นัดใหญ่ส่งท้ายปีของศึกเพชรยินดีครับโอ้โหดูครับแหมแค่คู่เปิดหัวตอนนี้นี่แหละครับโอ้โห มาโดนปุ๊บคืนทันทีเลยอ่านี่ครับมาโดนตัดลมไปนิดนึงช่วงปลายยกที่สอง ขวาไปครับ อ้าวหมดยกหมดยกครับหมดยกที่สองพักกันคู่เดียวครับ บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครบีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดคุณพิชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่มโสม โอ ที ดี เพราะมีซิงค์อัลแคนาทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทขอบคุณรู้ใจประกันภัยและรถกระบะมิตซูบิชิไททันขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกที่สามมานะครับเกมนี้เปิดกันเต็มตัวเลยนะครับมานะชัยออกมาเดินเร็วขึ้นเป้าหมายนี้ก็อยู่ที่วงในนะครับในอาชีพอยู่แล้วพยายามจะเบียดจะปล้ำมาดูว่าหนึ่งอำนาจนะครับพยายามจะขวางแล้วก็แทงสู้มีหมัดมีศอกสลับด้วยมาดูกันนะครับว่าเหลี่ยมจับเหลี่ยมตีใครจะหนักใครจะแรงกว่ากันแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
อ่ะจะหายหายใจทันหรือเปล่าครับหนึ่งอำนาจเจอมานะชัยดับเครื่องชนแบบนี้ครับโอ้แล้วแกอาวุธนี่แรงทุกเม็ดทุกดอกเลยนักสู้ลูกหลานย่าโมคนโคราชอ่ะหนึ่งอำนาจตั้งแขนไว้มีบิดเหลี่ยมมาแต่ว่าหัวรอดออกเป็นนอกเชือกมาลุยกันต่อครับปะทะกันต่อครับใครอยู่ใครไปครับมาหนักๆแล้วครับ
อ่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับหนึ่งอำนาจมาลูกศิษย์ของพี่หนึ่งอึ่งอุบลครับมาคนรวยเพื่อนดู มานี่ครับมานอกกับในชัดเจนเลยครับตอนนี้มาในมานะชัยหาเรื่องมาแต่ว่าดูครับมาตั้งไว้ขวางไว้มีศอกสลับด้วยหนึ่งอำนาจดูครับมามาโอ้โหศอกอีกแล้วครับศอกอีกแล้วครับพี่อาลี
โอ้โหตอนนี้ดวลศอกกันเอาครับใครจะพลาดโดนโอ้โหสับเข้าไปหลายทีนะครับตอนนี้โดนบ้างแล้วนะครับหนึ่งอำนาจทำท่าจะช็อตหรือเปล่าโอ้โดนเข้าไปหนักเหมือนกันครับชุดนี้ได้ใจแล้วครับมานะชัยไล่ขยี้เป็นการใหญ่เบียดเข้าไปดูลูกขวางแทงโอ้เอาละครับแบบนี้สนุกแน่ครับ
โอ้โหดวลศอกกันเลยครับอ่ะแต่ว่าชุดใหม่มานับเลยครับแบบนี้แต่ลงด้วยเข่าอะครับโอ้โหกระทุ้งเข่าซ้ายไหวไหมครับจุกครับไหวไหมครับกรรมการชนินนับไปถึงแปดให้สู้ต่อครับ
มาตอนนี้โอ้ยมาไม่ไหวครับโดนไปศอกกันนี่แหละครับ โอ้โห นี่ผู้ชนะครับดูจังหวะจังหวะเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหเสียบเข่าซ้ายครับนี่แหละครับ มาก่อนหน้านั้นโดนสะสมไปเยอะแล้วนะครับหนึ่งอำนาจ โอ้โหดูครับ จังหวะ super slow แบบนี้ครับโอ้โหดูครับแหม่ซ้ายเน้นๆเลยครับ โอ้โหแล้วก็นี่ครับมา